สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้าน ขอเสนอ ปลูกวันละพรรณปลูกผักสลัดแบบง่ายๆ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาพบกับการนำกล้าผักสลัดนะครับ Red Oak กับ Green Oak นะครับ ลงในเบ้าปลูกนะครับ เพื่อที่จะ อนุบาลต่อให้เขาแข็งแรงแล้วค่อยเอาไปลงแปลงใหญ่ทีหนึ่งนะครับ วันนี้มาดูนะครับ เรากล้าไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ ใช้เวลาตอนนี้ก็สิบกว่าวันแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งเราลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลงเพิ่มเติมนะครับ เบ้าปลูกต้นกล้านะครับ ก็เราก็ใช้จากวัสดุเหลือใช้นะครับ โดยใช้ ถาดกระดาษไข่นะครับ เอามาลง ดินนะครับ แล้วก็ ใช้ ทดแทนนะครับ กระบะพลาสติกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ลงไปเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะลงเพิ่มเติมอีกครับ ต้นกล้าอายุสิบวันนะครับ ก็จะมีรากแล้วครับมีใบ สามสี่ ใบอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ขั้นแรกเราก็แยกกล้านะครับ โดยจิ้มเอาเบ้า พร้อมดินขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นำต้นกล้าลงในเบ้าที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาที่เหมาะสมที่จะเอาต้นกล้าลงกับ กระถางเพาะนะครับ ขั้นที่สองหลังจาก ต้นสลัดอายุได้สิบวันนะครับ ก็คือ ถ้าเป็น กระบะที่มี หลุมดีๆใหญ่กว่านี้หน่อยก็ดีครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้แผงไข่ กระดาษอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ สำหรับถาด อนุบาลถาดนี้นะครับ เป็นกรีนโอ๊กครับ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะครับ ส่วนถาดที่สองนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊กนะครับ เราก็เอาลงถาดอนุบาลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะเลี้ยงต่ออีกทีนึงนะครับ เพื่อให้เขาโตขึ้นสักระยะหนึ่งแล้วก็เอาไปลงแปลงใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ